ตอนที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม กลับมาเซียนหยวนโม่เจ๋อในชุดคลุมสีดำทั้งตัวเดินเข้ามาอย่างเชื่องช้าเดินไปพลางปลดแถบผ้าที่เอวไปพลาง นางเห็นดังนั้นก็อึ้งงันไปเขาถอดชุดคลุมบนตัวออกร่างเปลือยเปล่าก้าวเข้าไปในถังน้ำก่อนจะนั่งลงข้างๆนางเมื่อยื่นมือไปดีดผิวน้ำเล่นหยดน้ำกระเด็นกระทบใบหน้านาง เสียงหัวเราะทุ้มต่ำน่าดึงดูดก็ดังเข้าสู่หูนาง ก็ใช่ว่าไม่เคยเห็นเหตุใดถึงได้อึ้งงันเช่นนี้เสียงทุ้มของเขาเจือเสียงหัวเราะพึงพอใจชัดเจนว่าสีหน้าของนางทำให้เขามีความสุข ฝ่ามือโคจรปานพลังวิญญาณทันใดนั้นน้ำที่เย็นลงแล้วพลันอุ่นขึ้นมาอีกครั้งไอร้อนเล็กน้อยปะทุขึ้นจากผิวน้ำตลบอบอวนระหว่างสองคนเฟิ่งจิ่วดึงสติกลับมารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเจ้าจะกลับมาใหญ่ไม่บอกข้าสักคำวันนี้ข้ายังคิดอยู่เลยแม้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าจะกลับมาเมื่อไหร่นางพูดพร้อมกับที่ถูกเขาดึงร่างเข้าไปหา ก่อนนางจะอยู่ในอ้อมแขนของเขาทั้งร่างเปลือยเปล่าอยู่ในอ้อมแขนเขาเช่นนี้สัมผัสที่ผิวหนังแนบชิดทำให้อุณหภูมิในถังน้ำคล้ายกับยิ่งร้อนมากขึ้น ในใจนางเขินอายอยู่บ้างแต่นางก็ไม่ได้ดิ้นรนเช่นกันเพียงพิงร่างอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างเงียบๆปล่อยเขากอดนางไปอยากกลับมาแล้วทำให้เจ้าประหลาดใจเลยไม่ได้บอกเจ้าก่อนเซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวสองมือใต้น้ำลูบคลำเอวนางอย่างเบามือ ข้าให้ฝั่งท่านพ่อเตรียมตัวแล้วที่จวนมีคนจัดการแล้วเช่นกันข้าได้ยินพวกเขาบอกว่าก่อนแต่งงานห้ามพบหน้ากันข้าจึงอยากแอบมาหาเจ้าก่อนแล้วค่อยไปเจ้าไม่คิดอยู่ที่นี่สักสองสามวันหรือเฟิ่งจิ่วแปลกใจกลับไปกลับมาไม่เหนื่อยหรืออย่างไรเซียนหยวนโม่เจ๋อฟังแล้วยิ้มที่มุมปากน้อยไม่อยากให้ข้าไปหรือขณะนั้นมือของเขาคลำขึ้นจากส่วนเอวของนางอย่าวุ่นวายข้าพูดเรื่องสำคัญกับเจ้าอยู่เฟิงจิ่วถลึงตาใส่เขาพร้อมหน้าแดงๆดึงมือปลาหมึกของเขาออกเซียนหยวนโม่เจ๋อหัวเราะเสียงเบากลับมาครั้งนี้จะอยู่กับเจ้าสองสามวันจากนั้นข้าต้องไปแล้วข้าต้องกลับไปเตรียมงานแต่งไม่อาจมอบหมายให้ข้ารับใช้จัดการได้ทั้งหมดเขาพูดพลางยื่นผ้าขนหนูที่ขอบอ่างให้นาง เจ้าช่วยข้าถูหลังหน่อยเถอะเฟิงจิวรับมาคราวนี้พาออกจากอ้อมกอดเขาแล้วย้ายไปอยู่ข้างหลังเซียนหยวนโม่เจ๋อฟุบหน้าที่ขอบทางน้ำพร้อมกันนั้นก็พูดว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักรอข้ามารับเจ้าเมื่อถึงเวลานางช่วยเขาถูหลังไปพลางพูดไปพลางข้าคิดว่าตอนที่พวกเราแต่งงานกันคนมาแสดงความยินดีต้องเยอะมากแน่ ตอนเข้ามาในจวนเห็นกู้เสียงอีกับอี้ซิวลันก็มาด้วยเซียนหยวนโม่เจ๋อหลีตากล่าวอืมกู้เสียงอีนั่นพวกข้ากลับมาแล้วเจอว่าเกิดเรื่องบางอย่างกับพวกเขา จึงถือโอกาสเข้าช่วยเหลือเขาจัดการธุระในตระกูลเรียบร้อยแล้วจึงมาดูว่ามีอะไรให้ช่วยหรือไม่ส่วนอี้ซิวลันวันนี้ข้าเพิ่งพบเขา สองคนสนทนากันไม่หยุดจนกระทั่งน้ำเย็นลงแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อค่อยหมุนกายลุกขึ้นยืนเขากล่าวกับเฟิ่งจิวว่าน้ำเย็นแล้วอย่าแช่อีกเลยเขาพูดพร้อมกับก้าวออกจากถังน้ำใช้ผ้าขนหนูเช็ดหยดน้ำบนร่างกายจากนั้นยื่นมือไปอุ้มเฟิ่งจิวจากถังน้ำสุดท้ายใช้ผ้าขนหนูพันร่างนางแล้วเดินไปที่เตียงเมื่อเขาวางนางลงบนเตียงเฟิ่งจิวยื่นมือออกมาดูแช่น้ำนานเกินไปมือข้าเหี่ยวหมดแล้วตอนกำลังลุกขึ้นมาสวมเสื้อผ้าใครเล่าจะรู้ว่าเขาจะกดร่างนางลงมา ตอนที่ สามพันสี่ร้ หกสิบสี่ พบกันอีกครั้งริมฝีปากร้อนระอุทาบลงมา จุมพิตร้อนทำให้นางหายใจไม่ทันอยู่บ้าง กระนั้นตอนนางผละออกจากเขา เขาตะแคงตัวนอนข้างๆนางแล้ว พร้อมกับยื่นมือไปดึงผ้าห่มมาคลุมร่างนางไว้ มือใหญ่ทั้งสองข้างโอบรัดนางเข้ามาในอ้อมกอด อาจิวข้าหวังให้วันแต่งงานของพวกเรามาถึงโดยเร็ววัน ฟังเขาพูดดังนั้นในใจเฟิ่งจิวมีแต่ความร้อน นางยื่นมือไปกอดเอวเขาบ้าง ยิ้มพลางกล่าวว่าตลอดหลายปีมานี้ล้วนรอได้ ตอนนี้วันแต่งงานอยู่ข้างหน้านี้แล้ว เจ้ากลับร้อนใจเสียได้ อืม ข้าร้อนใจอยากทำให้เจ้ากลายเป็นสตรีของข้า เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น เพิ่งรีบร้อนกลับมาจึงรู้สึกง่วงอยู่บ้าง วันนี้ได้กอดนางเอาไว้ เขาย่อมหลับตาลงอย่างช้าๆเมื่อรู้สึกได้ว่าลมหายใจของเขาผ่อนคลาย คล้ายกับหลับไปแล้ว เฟิงจิวเงยหน้ามองเขาเล็กน้อยก่อนจะพิงอกเขาอย่างเงียบๆ เช้าวันต่อมาเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิงจิวไปพบผู้อาวุโสของตระกูลเฟิงด้วยกัน เพื่อหารือกันเรื่องงานแต่งงานที่เกิดขึ้น จากนั้นสองคนเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาอันสงบสุขที่หาได้ยาก เลิงหวาเดินมาเห็นพวกเขาสองคนแล้วคารวะครั้งหนึ่ง นายหญิงพวกหมิงลางมาแล้ว ตอนนี้กำลังไปพบพวกนายท่านที่เรือนด้านหน้า เห็นทีพวกเขาก็ได้ข่าวแล้วเช่นกัน เฟิ่งจิวหัวเราะเสียงเบา จูงมือเซียนหยวนโม่เจ๋อเดินไปที่ศาลาพร้อมกันนั้น พูดกับเหลิงหวาว่าอีกเดี๋ยวให้พวกเขามาที่นี่เถอะ คิดดูแล้วไม่ได้พบกับพวกเขามาหลายปีแล้วเหมือนกัน ขอรับ เหลิงหวาตอบรับและถอยไป เฮาเอ๋อไม่ได้มาหาเจ้าเลยหรือ เซียนหยวนโม่เจ๋อถาม หลังจากสาวใช้ยกน้ำชาและขนมมาแล้ว เขาช่วยเทชาให้เฟิ่งจิวจอกหนึ่ง เฟิ่งจิวหยิบชิ้นขนมขึ้นมาหนึ่งชิ้นมากิน จากนั้นก็ยิ้มขึ้น ตั้งแต่กลับมาเฮาเอ๋อถูกท่านพ่อข้าเรียกไปหา ปากบอกว่าจะชี้แนะเขาฝึกบำเพ็ญและฝึกวิชายุทธ แต่ความจริงแล้วเด็กในบ้านที่อายุเท่าเขาเห็นเขาแล้วต่างก็ชอบมาเล่นด้วย และพี่ชายข้าก็มักจะพาบุตรชายเขามาเล่นเป็นเพื่อนเฮาเอ๋อเช่นกัน เป็นเช่นนี้เรื่อยมา คาดว่าคงมีแค่เวลากินข้าวที่ข้าจะได้พบเขา สองคนสนทนากันดื่มน้ำชากินขนมไม่นานนักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าระลอกหนึ่งดังเข้ามาใกล้ เฟิงจิวและเซียนหยวนโม่เจ๋อมองไปทางเสียงนั้น เห็นบุรุษในชุดหรูหราสง่างามไม่ธรรมดาหลายคนยิ้มร่าเดินมาทางนี้ เซียนหยวนโม่เจ๋อเหลือบมองคนพวกนั้นก่อนจะเบนสายตาอย่างเย็นชา เขายกกาชาเทชาร้อนเติมให้เฟิงจิวพวกเขาสองคนนั้น เขาล้วนรู้จักแต่คิดไม่ถึงเลยว่ายิ่งเวลาผ่านไปพวกเขาจะยิ่งน่ามองขึ้นเรื่อยๆ เฟิงจิวพิจารณาพวกเขาเห็นพวกเขาดูราศีจับยิ่งกว่าตอนยังเยาว์ ท่วงท่าของแต่ละคนโดดเด่นขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ใช่ พวกเขาสง่างามไม่ธรรมดาอยู่แล้ว วิสัยทัศน์ไม่ต่ำต้อยหลายปีที่ผ่านมานี้ ยิ่งโดดเด่นขึ้นกว่าเดิมก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อคิดถึงตรงนี้แล้วนางยิ้มขึ้นมาไม่พบกันหลายปีเห็นทีพวกเจ้าคงสบายดีสินะ พวกซ่งหมิงและหมิงหลางมองเฟิ่งจิวเห็นนางยังคงสวมชุดสีแดงทั้งตัว ดวงตาเป็นประกายน่ามองนางนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างสบายใจ กลับแผ่กลิ่นอายสูงส่งสง่างามออกมาทำเอาพวกเขาหวั่นไหวขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ตอนพบนางครั้งแรก นางมีกลิ่นอายของจิตวิญญาณโบราณที่เจ้าเล่ห์และมีไหวพริบ วันนี้วันคืนผ่านพ้นไปกลิ่นอายพวกนั้นหายไปแล้ว ที่ปรากฏให้เห็นมีเพียงความงามสง่าและสงบนิ่ง ท่าทางคนที่เติบใหญ่ไม่ใช่แค่พวกเขา นางเองก็เติบใหญ่เช่นเดียวกัน